เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการจัดงาน Blizzcon 2023 กันขึ้นมาครับ แน่นอนว่ามันเป็นงานเกมของค่ายพ่อมดน้ำแข็ง Blizzard ที่แฟนๆ ของซีรีส์แฟรนไชส์เกมดังๆ อย่าง Warcraft StarCraft Diablo Overwatch หรือว่า Hearthstone จะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองเกมที่พวกเขารัก ในงานทุกปีมันก็มักจะมีอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆ ของแต่ละเกมไปพร้อมกันด้วยครับ โดยในปีนี้ความพิเศษก็คือ ฟิล สเปนเซอร์นายใหญ่ของ Xbox ขึ้นเวทีเปิดงานด้วย เนื่องจากอย่างที่เราทราบกันครับว่าดีลการควบรวมกิจการระหว่าง Microsoft แล้วก็ Activision Blizzard King ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Blizzard กลายเป็นค่ายเกมของ Microsoft โดยสมบูรณ์ และคุณฟิลก็มากล่าวปลุกใจเกมเมอร์ทำนองว่า Blizzard เนี่ยเป็นค่ายเกมที่ยิ่งใหญ่ ฝากผลงานที่มีอิทธิพลแล้วก็ปฏิวัติวงการเกมเอาไว้มากมาย และอยากให้ความมั่นใจกับทุกคนว่าอนาคตของค่ายจะต้องสดใสอย่างแน่นอน การปรากฏตัวครั้งนี้มีความหมายมากครับ เขารู้ดีว่าหลายปีที่ผ่านมา Blizzard สร้างวีรกรรมย่ำยีหักหาน้ำใจแฟนตัวเองเอาไว้มาก หลังจากนี้นายใหญ่คนใหม่เข้ามารับตำแหน่งแล้ว มันก็เป็นการการันตีว่าจะลบอดีตที่ขมขื่นทิ้งไป แล้วสร้างยุคใหม่อันเรืองรองให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ก็น่าจะเป็นการเสริมขวัญกำลังใจ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งแฟนๆ หรือแม้แต่ทีมงานเองได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนภายในงานนั้นเนี่ยมีการเปิดตัวเนื้อหาใหม่ๆของหลายๆเกมในค่ายครับ ไม่ว่าจะเป็น expansion ตัวแรกของ Diablo 4 ที่มีชื่อว่า Vessel of Hatred ซึ่งจะดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากตัวเกมภาคหลักกันเลย โดยจากตัวอย่างสั้นๆเนี่ยเกมเหมือนจะพาเรากลับไปป่าดงดิบหรือว่าเมืองคูรัสใน Act 3 ของ Diablo 2 ครับ แต่บรรยากาศดูน่าขนลุกมากขึ้น เข้ากับธีมของภาค 4 นี้ดีทีเดียว และทีเด็ดก็คือใน expansion นี้จะมีคลาสใหม่ ซึ่งตัวละครที่จะมาเสริมทัพให้กับกลุ่มผู้กล้าของเราในคราวนี้เนี่ยจะเป็นคลาสที่ไม่เคยปรากฏตัวในเกม Diablo มาก่อนเลย ดังนั้นลืมคลาสเก่าๆ ที่แฟนๆ ตั้งตารอคอยทิ้งไปได้เลยครับ ไม่ใช่ทั้ง Paladin Crusader Amazon Assassin Witch Doctor Demon Hunter หรือแม้แต่ Vampire Knight จาก Diablo Immortal ก็ไม่ใช่ น่าสนใจเหลือเกินว่ามันจะเป็นฮีโร่แนวไหนกันแน่นะครับ อีกเกมต่อมาที่เป็นไฮไลท์ของขบวนคอนเทนต์ในงาน BlizzCon คราวนี้ก็คือ Overwatch 2 ครับ ที่มีการเปิดตัวฮีโร่คนที่ 39 ซึ่งมีชื่อว่ามาอูกาหรือว่าเมากานะเขาเป็นชาวซามัวครับ เป็นฮีโร่สายแท้งที่พกปืน Gatling gun 2 กระบอกชื่อกันนี่กับชาชา ลูกเล่นของมาอูกาก็คือปืนซ้ายเนี่ยจะยิงให้ศัตรูติดไฟครับ ส่วนปืนขวาจะยิงให้ศัตรูที่ติดไฟเนี่ยโดน critical แล้วพอมารวมกับ skill passive ประจำตัวคือ ถ้าเขาทำ damage critical ได้ เขาจะ heal ตัวเองครับ เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งถึกกันเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังมี skill พุ่งชนทำให้ศัตรูน็อกลงไปกองกับพื้นหรือกระเด็นลอยไปกลางอากาศได้ด้วย รวมไปถึงท่าออร่าลดความเสียหายให้เพื่อนในทีม แถม heal พวกเขาด้วยถ้าทำ damage ได้ นี่จะเป็นหมอในตัวเสร็จสรรพอีกต่างหากนะครับเนี่ย ถ้า Ultimate ของเขาก็คือการใช้โซ่ล็อกศัตรูให้อยู่ในกรงกับเขา พร้อมกับกระสุนปืนที่ยิงได้ไม่จำกัดโดยไม่ต้อง reload โหดไปอีก พวกเราน่าจะได้สัมผัสกับฮีโร่ตัวนี้ก็ราวเดือนธันวาคมครับ นอกจากมาอูก้าแล้วก็ยังมีการโชว์ concept art ของฮีโร่ใหม่อีก 2 คนของ Overwatch ครับ แล้วก็มีโหมด PvP ใหม่ที่ชื่อว่า Clash กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนานะ เป็นโหมดการยึดจุด มีจุด 5 จุด แล้วก็ผลัดกันยึดไปยึดมาน่าจะคล้ายๆ Battlefield นี่แหละ แล้วก็ในอนาคตจะมีการ collab เจ๋งๆ ประเภท skin One Punch Man เพิ่มขึ้นมาให้เราได้เห็นกันอีก เรียกว่าอัปเดตใหม่ อัปเดตใหญ่ มีครบทุกอย่าง ยกเว้นโหมดเนื้อเรื่องที่เคยสัญญาว่าจะทำตอนประกาศ Overwatch 2 ครับ แล้วก็น่าจะเป็นพระเอกของงานแล้วก็ค่าย Blizzard เลยครับ นั่นก็คือ World of Warcraft ครับ มีการประกาศ expansion 3 ตัวรวดไปเลยในคราวเดียว ที่มีชื่อว่า The World Soul Saga โดยเจ้า expansion นี้เนี่ยจะเป็นเส้นเรื่องที่แบ่งออกเป็น 3 ตอน ตอนแรกมีชื่อว่า The War Within ตอนที่ 2 ชื่อ Midnight และตอนที่ 3 ชื่อ The Last Titan ครับ World of Warcraft เนี่ยอยู่ในตลาดเกม MMORPG ที่เปิดให้เล่นกันมายาวนาน 20 ปีแล้วนะครับ ทาง Blizzard ก็มั่นใจว่าเจ้าตัวมหากาพย์เส้นเรื่อง World Soul เนี่ยน่าจะทำให้เกมอยู่ได้ไปอีก 20 ปี เรียกว่าน่าจะต้องฝากฝังลูกหลานให้เล่นต่อหลังจากที่เราตายแล้วล่ะครับ ว่าช่วยประจนภัยตัวละครของปู่ต่อไปด้วยนะลูกอะไรทำนองนั้นนะฮะ Hearthstone เองก็มีการประกาศ expansion ใหม่ในชื่อ Shadow in the Badlands ครับ ก็เป็นธีมคาวบอยนะครับ ปล่อยให้เล่นกันในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ ส่วนแฟนเกมอย่าง Hero of the Storm แล้วก็ StarCraft เนี่ยก็ต้องบอกว่านั่งตบยุงครับ ร้องไห้นั่งเหงากันไปเลย ไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับตัวเกมมาอัปเดตทั้งสิ้น กลายเป็นเกมที่ถูกลืมไปเลย น่าสงสารจริงๆครับ ข่าวต่อไปครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปจนถึง 2 ธันวาคมนี้นะครับ Fortnite จะเริ่มซีซั่นใหม่ที่มีชื่อว่า Fortnite OG ที่จะพาตัวเกมกลับไปสู่แผนที่ Original ตั้งแต่เมื่อครั้งที่เกมเปิดให้เล่นแรกๆ ซึ่งก็จะเป็นแผนที่ที่ผู้เล่นคุ้นเคยเพื่อเรียกบรรยากาศเก่าๆ ให้กลับมาครับแหมวงการ Remaster Remake นี่ลามไปยันเกม as a Service แล้วเหรอครับเนี่ย ปรากฏว่าซีซั่นนี้ครับได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากครับ ภายในไม่กี่ชั่วโมงแรกที่เปิดให้บริการคนแห่กลับไปเล่น Fortnite จนมียอดผู้เล่นสูงถึง 3.9 ล้านคน จนถึงตอนนี้ภายในไม่กี่วันที่ซีซั่นนี้เปิดให้เล่นเนี่ย ผู้เล่นกลับไปเล่น Fortnite กันแล้ว 44.7 ล้านคนนะครับ และถึงจุดนี้มีจำนวนผู้เล่นเข้าเกมพร้อมกันมากที่สุดเป็นประวัติการณ์สูงถึง 6,172,463 คน มันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับ ที่คนเราชอบคิดว่าอะไรเก่าๆเนี่ยมันมักจะดีกว่าของใหม่ๆเสมอ อย่างเกมเก่า หนังเก่า เพลงเก่าเราก็มักจะมีความทรงจำดีๆกับมัน แล้วก็กลับไปคิดถึงมันอยู่เป็นประจำนะ ก็น่าจะมีผลกับ Fortnite เช่นเดียวกันครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ขออนุญาตฝากเกมสยองขวัญหน้าใหม่สไตล์อินดี้จากทีมพัฒนาญี่ปุ่น ชื่อ The Exit 8 หรือว่าทางออกทางที่ 8 นั่นแหละ มันเป็นเกมสยองขวัญสไตล์ PT ครับ คือผู้เล่นจะติดอยู่ในลูปทางเดินของสถานีรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่น โดยทุกครั้งที่เราเดินผ่านทางเดินนี้ มันจะพาเราวนกลับไปเริ่มต้นที่เดิม ภารกิจของผู้เล่นคือคุณต้องหาทางออกจากลูปนรกนี้ให้ได้ โดยการสังเกตความเปลี่ยนแปลงของทางเดินที่ผ่านมาว่ามันมีอะไรผิดปกติ ผิดสังเกตหรือว่าแตกต่างไปจากเดิมบ้าง แล้วค่อยๆ แก้ปริศนาเพื่อหาทางออกให้ได้ครับ ผมชอบคอนเซปต์นี้มากครับ ผมว่ามันน่ากลัวกว่าพวกผีตุ้งแช่ที่โผล่มาแห่ให้เราตกใจ หรือว่าพวก monster สัตว์ประหลาดปีศาจอะไรแบบนี้เยอะนะ แม้ว่าส่วนตัวจะไม่กล้าเล่นเพราะรู้ว่ามันวางกับดักเราไว้เต็มไปหมดแน่ๆ แต่ขอให้กำลังใจผู้กล้าทุกคนที่คิดจะซื้อเกมนี้มาลองครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ